ครับ ผมดิฟ นี่คือผมตอนกำลังจะก้าวเข้าสู่ก้าวที่8ครับ การเริ่มต้นในก้าวที่8เป็นการเรียนรู้ในโรงเรียนครั้งแรกของผมครับได้ทำกิจกรรมต่างๆสนุกมากครับตอนนั้น การเริ่มเดินทางในก้าวที่9ครับเป็นก้าวแรกที่ผมได้เข้าสู่ชั้นประถมศึกษาได้ทำกิจกรรมเยอะมากเลยครับยังมีความเป็นเด็กอยู่แฮปปี้มากครับตอนนั้น ยังสามารถทำตัวเป็นเด็กได้ตลอด เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นในก้าวที่10ครับ นี่คือผมตอนอยู่ม.ต้นครับ ได้มีเพื่อนมากมายได้ทำกิจกรรมเยอะมากเลยครับ ก้าวที่11ก้าวที่สุขที่สุด เป็นก้าวที่ผมได้เข้าสู่การเรียนชั้นมัธยมปลายครับ เป็นก้าวที่สนุกมากผมได้ทำสิ่งต่างๆกับเพื่อนเยอะมากไปเที่ยวไปเรียนเครียดนั่งฟังเพลงดูหนังด้วยกันครับเยอะมากครับตอนนั้น ก้าวที่12ก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ เป็นก้าวแรกที่ผมได้เข้าสู่การเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรสาขาจิตวิทยาครับ ผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายรับรู้ความเป็นอิสระ จากการเรียนมหาลัยครับ สิ่งที่มีค่าระหว่างเดินทาง หนึ่งเลยครับครอบครัว ครอบครัวของผมเนี่ยประกอบไปด้วย แม่ครับ พี่สาวคนโตพี่สาวคนกลางผมและน้องชายครับ ครอบครัวของผมได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก ทำให้ผมมีความสุขมากครับตอนนั้น ต่อไปครับประสบการณ์ ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมากมายเยอะมากครับไต่หอคอยเล่นโรลเลอร์เบลดเรียนเทควันโดถือพาน รับน้องเรียนรด.ทำกีฬาสีเลี้ยงแมวเป็นของตัวเอง หรือทำกิจกรรมขององค์การนิสิตครับ ต่อไปครับเพื่อน ผมเนี่ยมีเพื่อนมากมายตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับ ตอนมัธยมปลายผมได้มีเพื่อนแก๊งหนึ่งครับผมชื่อว่าแก๊งนมหมีเป็นกลุ่ม12คนครับผมเยอะมาก ถ้าให้พูดชื่อรายคนนี้น่าจะไม่หมดครับเวลาน่าจะเกิน เป็นช่วงเวลาที่ผมได้มีความสุขที่สุดครับ ได้เล่นได้กินได้เที่ยว ผมเลยชอบที่ได้อยู่กับพวกมันมากครับ ต่อไปนะครับเพื่อนมหาลัยครับเป็นเพื่อนที่ผมเรียนในสาขาด้วยกัน ผมดีใจมากที่ได้มันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันครับเฟิร์สครับเป็นดารา ฝ้ายครับเป็นคนพูดเก่ง ฟ้างครับผมเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยมีรูปด้วยครับคนนี้ ต่อไปเป็นพี่ๆในองค์การนิสิตครับและเพื่อนๆด้วยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ความผูกพันครับผม ผมได้มีความผูกพันกับสิ่งต่างๆและคนต่างๆทุกคนเยอะแยะมากมายเลยครับ ผมหวังว่าผมจะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม ขอบคุณครับ